คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอแสบแหกสูตรนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแสบคนดีคนเดิมนะวันนี้นะครับผมก็ มาเล่นเกมนี้นะฮะเมดูซ่านะเมดูซ่าภาค2นะครับมันอยู่ในตัวเกมค่าย PG นะครับ มีทุนมาที่ 9,000 นะครับ 9,800 นะ นะครับก็ 9,000 เดี๋ยวผมจะ bet สัก เท่าไหร่ดี 4 5 ไม่เอา เอา bet สัก 187.50 สตางค์แล้วกันนะครับ มันจะเป็นเหมือน feel แบบว่าเป็นตัวเกมแบบ นี่ฮะหน้าจอเต็มๆนะ มันจะเป็น feel แบบว่าแบบเดินนะฮะพอเวลาเราหมุนมันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับมันก็มี feature มากมายต่างๆนะเดี๋ยวดูขอดูตารางการจ่ายหน่อย อันไหนตารางการจ่ายอันนี้หรือเปล่า อันนี้น่าจะไม่ใช่นะฮะ อันไหนตารางการจ่ายอันนี้ นะแพงสุดก็จะเป็น Y นะต่อมาก็เป็นโล่หมวกนะครับพร้อมดาบนะแล้วก็โล่นะครบเพลิงนะ แล้วก็อะไรลูกตุ้มแล้วก็ดาบมิดสั้นนะแล้วก็ AK QJ นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็จะมี รูปงูเวโดซ่าแบบนี้นะเป็นสัญลักษณ์สุ่มหรือเปล่านะไหนี่น่าจะเป็นฟรีเกมนะ ไม่เข้าใจเท่าไหร่เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันครับ โอเคไปเลยหมุนไปเห็นไหมมันจะเดินเห็นไหม อุ้ยเรามาแบบนี้เป็นตัวสุ่มโอ้โหแต่ไม่มีอะไรเข้านะ ขาดแถว2ฮะ อุ้ยเมดูซ่ามา โอ้ยแข็งแข็ง อุ้ยมันทุบอัญมณีเราไปหมดแล้วเพื่อน ต้องมาแล้วเพื่อนเปิดมาเป็นตัวคิวอ่ะ เฮ้ยเปิดมาเป็นเอาดิก็มาดิก็มาดิแบบนี้ big win ไป5 อุ้ย 3,000ไปกันต่อครับกำไรแล้วอ่ะกำไรแล้วอ่ะ 2,000 อ่ะ เอาดีๆนะ เอาอุ้ยโลสุดสายอีกแล้วยังไง900โอ้โห กำไรอีกแล้วอ่ะเพื่อน เอาว่ะเกมนี้เอาว่ะบอกเลยว่าเอามาก บอกเลยว่าโคตรเอาเกมเนี้ย ยังไงตัวสุ่มแล้วเป็นดาบ180 บาทโอเคไปกันต่อครับเฮ้ย เจอไหทุกคน เลือกไหเลือกไหเจ้าจงเลือกไหของเจ้า เอาไหนี้แล้วกัน นี่เอาไหนี้ respin ครับ อะไรอ่ะ แค่นั้นเหรอ อุ๊ยแล้วตัวสุ่มมาแบบนี้โอ้โหคบเพลิง อะไรอ่ะ คบเพลิงอ่ะแต่มันไม่เข้านะ แถวหน้าไม่มีเอ้ย เลือกไหอีกแล้ว ไหเจ้าจงเลือกไหของเจ้าเอาเลือกไหนี้แล้วกันได้ไรเอ้ยน้ำยาสีฟ้าเพิ่มหลอดไปหลอดอันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันช่วยอะไรนะ แบบนี้130 บาทเอ้ยไม่เอาไม่เอา ใจเย็นดิเพื่อน มาอีก12 บาทครับ ครบเพลิงมา นี่เรายังไม่ได้อัญมณีเลยนะแล้วเป็นโอ้ ตุ้ม ไม่มาว่ะ100เจอไหอีกแล้วเจอไหอีกแล้ว เอาไหอันนี้แล้วกันวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้เนี่ยเอาเนี้ย ฟันเชาะ โอเค ไอ้พลังชีวิตมันคืออะไรวะ นะผมก็ยังสงสัยนะว่าพลังชีวิตมันคืออะไรแล้วบล็อกมาแบบนี้แล้วเป็น ตัวเคโอ้โหขาดแถวเดียว เย็ดเค อุ้ย300เบาๆฮะ เหลือ 8,000 แล้วนะเฮ้ยเมดูซ่าเห็นไหมเห็นไหมทุกคน มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว เราต้องไปจัดการเธอ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน เอาละเต็มแผงเต็มหน้ากระดานแบบนี้เราเป็นตัวคิวอุ้ย400เฮ้ยเจอไหแยะเจอไหแยะ เอาอันนี้แล้วกันเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย โชะเอาอัญมณีสีแดงครับ ผมยังไม่รู้นะว่าเก็บอัญมณีครบแล้วมันจะได้อะไรนะโบะให้เป็นตัวคิวครับ ไอ้หลอดนั่นก็คือน่าจะเป็นแบบว่าเอาอันนี้แล้วกัน เอ้ยอัญมณีสีแดงอีกแล้ว ไอ้หลอดนี้ก็คือถ้าเรายังไม่ได้อัญมณีครบ3อันนะครับแล้วหลอดมันหมดนะ เราก็จะ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้นะไป ตัวเค เบาๆครับ เอ้ยตัวเจแต่แถวแรกไม่มีว่ะเอ้ยแต่ดีนะได้เพิ่มหลอดแล้วยังไงเมดูซ่า ก็มาดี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 ยังไงเอาอัญมณีครบแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ฟรีเกม10รอบก็มาดีก็มาดีเอ้ยเอ้ยมึงฆ่ากูเหรอ เธอฆ่าฉันเหรอเมดูซ่านี่ไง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  อุ้ยอย่าแข็งอย่าแข็ง เย็ดเคโดนแข็งว่ะ กระแทกไปลูก โล่ไปเอาโล่ไปเอาโล่ไป อีก7รอบนะ ฟันไปลูก เรียบร้อย คูณเท่าไหร่คูณ3อุ้ย1,800 ยังเบาอยู่นะโอ้โหเต็มแผงเต็มหน้ากระดาษนี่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 เมดูซ่าเลย เฮ้ยอย่าแข็งดิโอ้โหพวกมาแข็งเราเฉย กระแทกไปลูก ล็อกคูณคูณ5เย็ดเป็ดโคตรเอาบอกเลยว่าโคตรเอาเกมเนี้ยกระแทกไปกระแทกไป อีก5 รอบนะมาดูกันว่าเราจะฆ่าเมดูซ่าได้หรือเปล่าฟัน ไปลูกแล้วเป็น3อ๋อมันวายมันจะล็อกอยู่3 รอบนะเอา 3,000 ก็มาดิก็มาดิ แล้ววายอีก2 ตัวนั่นจะหมดแล้วนะฮะคือหมุนอีกรอบสุดท้ายนะมันก็จะไม่อยู่กับเราแล้วเอ้ยแต่เราฆ่าเมดูซ่าตาย แล้วฟรีสปินอีก5 รอบ ก็มาดิแล้วเป็นนักรบ ยังไง หมุนไปแล้วคือ อะไรอ่ะ2 2คืออะไร อ๋อสุ่มวายเหรอ สุ่มเพิ่มอันนั้นเหรอ เพิ่มอีก2 อีก2 รอบเราเพิ่มวายไปอีก ยังไงเพิ่มวายไป5 อัน2 3 4ก็มาดิ5 อันแบบนี้แล้วบิ๊กวินครับ8โอ้ย1,811 บาท ยังไงเราเหลืออีก7 รอบนู่นน่ะ บอกเลย2โยนให้ถูกลูก โยนให้ถูกลูก อีก600ครับ ยังไง อุ้ยเกือบได้9โอ้โหเกือบได้9 อันแล้วไปโยนทำไมตรงนั้นวะ มาเลยอีก4 รอบครับ โอ้ได้2 อันว่ะโยนไหนโยนไหนโยนไหน โยนไหนเบาๆอีก100โอ้ได้1 อันว่ะเพื่อน เบาเพื่อนเบาเบา เบานะ อุ้ย5 อันไม่มา โหเพื่อน อีก2 รอบครับผมมาดูกันว่าจะมีอะไรสวยๆงามๆเข้าไหมอุ้ย9 อันโอ้โห ไม่ถึง เย็ดเคเอารอบสุดท้ายฮะมาลุ้นกัน3 อัน3 อันโอ้ยแล้ว มึงวิ่งกลับทำไมวะเนี่ย บอกเลยเกมนี้ เล่นไป8 นาทีบวก10,000โอ้โห พอเลิกนะครับเท่ากับว่าคลิปนี้ก็บวกมาอีกนะครับ 7,000 นะ บวกมา 7,000 นะครับโอ้โห 7,400 นะเฮ้ยฟิวเจอร์มันสวยงามมากนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งเพื่อไม่ที่ทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆนะครับในช่องของผมนะ กด sub ให้ผมด้วยนะอยากให้มีคน sub เยอะๆแล้วนะครับขอร้องนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาเล่นเมดูซ่าให้ดูแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ